สวัสดีครับแฟนๆ team Tango กลับมาเจอกันใหม่อีกแล้วนะครับผมที่ผ่านมาผมได้ทำซีรีส์เกี่ยวกับพื้นฐานการยิงปืนสั้นนะครับผม หลังจากที่ได้ดูซีรีส์นั้นจบแล้วผมก็เลยจะมีซีรีส์อันต่อไปนะครับนั่นก็คือสอนการยิงปืนแบบ Intermediate หรือว่าระดับกลางนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ที่ยากขึ้นไปแล้วหลังจากที่ทำ Basic เป็นแล้วนะครับผมสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทราบนะครับผมไม่ใช่อาจารย์สอนยิงปืนผมไม่ใช่ทหารผมไม่ใช่ตำรวจนะครับผมแค่เป็นหนึ่งคนที่ชอบยิงปืนมากๆนะครับผมยิงมาสิบปีแล้วแล้วก็อยากแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆผ่าน YouTube ของผมนะครับ Team Tango โอเคถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกด LIKE กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่อง Team Tango นะครับผมเรามีเสื้อไม่ว่าจะเป็นเสื้อซีซั่นหนึ่งหรือว่าเสื้อซีซั่นสองที่ผมใส่อยู่นะครับลาย What the fuck นะครับผม Whiskey Tango Foxtrot แล้วก็มีซองปืนแล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับไงลองไปดูที่ลิงก์โซเชียลมีเดียข้างล่างด้วยครับผมโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกกันเลยครับสิ่งที่เราจะฝึกกันวันนี้นะครับคือการเดินไปข้างหน้าแล้วเดินไปข้างหลังพร้อมๆกับยิงไปด้วยนะครับผมอันนี้เป็น skill ที่ค่อนข้างลำบากเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราเดินธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะเดินธรรมดาให้ดูนะครับสมมตินะโอเคปืนเคลียร์แล้วนะครับผมล็อกซ้ายกลับไปก็ได้ผมจะเดินยิงนะครับถ้าผมเดินธรรมดาเนี่ยอย่างเงี้ย ตัวมันจะปืนเห็นไหมปืนมันจะสั่นนะครับปืนมันจะสั่นซึ่ง มันจะกลายเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็โอกาสที่เราจะยิงให้แม่นเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปนะโอเค วิธีที่ผมอยากให้ทำนะครับคือ เหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆกับ stance ที่ผมเคยสอนใน basic ก็คืองอเข่านิดนึงงอเข่านิดนึงนะครับงอเข่านิดนึงให้มันสบายๆเหมือนตอนยิงเนี่ย เวลาเราจะก้าวแรกไปปั๊บเนี่ยผมอยากให้ ก้าวไปปั๊บ ส้น แล้วก็ปลายเท้า ส้นแล้วก็ปลายเท้า ส้นเท้าปลายเท้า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 เห็นเข่าผมครับงอตลอดเลยนะครับผมหลังตรงนะหลังไม่ต้องงอนะหลังตรงนะครับผมแต่ว่าทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผม stance เหมือนเดิมก็คือแขนงอนะครับผมจับ grip ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่ามีผสมเดินเข้าไปด้วยนะครับตอนนี้ เป้าจะค่อนข้างนิ่งนะครับ เวลาเราย้อนกลับไปข้างหลัง ก็เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าสลับกันก็คือปลายเท้าส้นเท้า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 ไปเรื่อยๆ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 นะครับเวลาทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยร่างกายเราเหมือนกับจะเป็นช่วงล่างของรถมันจะรับแรงสั่นสะเทือนได้ค่อนข้างดีมันจะทำให้ช่วงบนของร่างกายเราเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งเวลาเราเริ่มถนัดแล้วเราเพิ่ม speed ได้นะครับผมสิ่งที่สำคัญคือเวลาเราเห็นเป้าอ่ะเป้ามันจะมีการขยับนิดหน่อยนะครับผมเราให้เป้าถึงจุดที่เราต้องการเราค่อยยิงมันอาจจะมีอย่างเงี้ยของผมนะศูนย์หน้ามันจะเป็นสีแดงครับสีแดงมันจะขยับเป็นอย่างเงี้ย ให้แบบอย่างนี้รอให้ถึงจุดที่เราต้องการมาปั้งสมมตินะสมมติว่ากลางกล้องนะครับผมคือเป้าผมนะผมก็จะมันจะขยับอย่างเงี้ยบางที ผมก็จะยิงปั้ง ปั้ง ปั้งนะครับผมรอให้มันอยู่ที่จุดที่เราต้องการแล้วก็ยิงประมาณนี้นะครับผม มันมีอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถฝึกที่บ้านได้นะครับถ้าเกิดเราจะถือปืนฝึกที่บ้านนี้มันอาจจะอันตรายนิดหนึ่งนะครับผมหรือว่าไม่ได้อันตรายหรอกแต่คนที่บ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเมียเราหรือลูกเราอาจจะตกใจนิดนึงนะครับง่ายๆคือเอาขวดน้ำนะครับผมที่กินน้ำมาแล้วระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เห็นขวดให้ได้นะครับอย่าเอาขวดที่แบบใสๆอ่ะนะ แล้วก็เราถือขวดน้ำเหมือนเราถือปืนนะครับ แล้วก็สมมตินะ ลองดูขวดน้ำแล้วเดี๋ยวผมจะเดินแบบธรรมดาให้ดูผมจะเดินแบบธรรมดานะครับนี่เห็นปะน้ำมันจะเขย่าค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะเดินแบบส้นเท้าปลายเท้าให้ดูนะครับว่ามันจะนิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ผมก็จะเข้าในท่าที่ถูกต้องนะครับแล้วก็หลังจากนั้นค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เห็นไหมครับว่าน้ำมันจะนิ่งกว่า เห็นไหมเห็นไหมเหมือนกันถอยหลัง โอเค ทุกคนอาจจะบอกเฮ้ยแดนเดินช้ามันเลยนิ่งนะครับโอเคผมจะลองเดินเร็วขึ้นนะเหตุผลที่ผมเดินช้าเพราะเดี๋ยวกล้องตามไม่ทันนะครับแต่กล้องขยับไปนิดนึงก่อนไหม โอเคเดี๋ยวผมจะเดินเร็วหน่อยนะครับ น้ำนิ่งแล้วโอเคไปปั้ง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 เห็นไหมครับจะบอกว่าน้ำขยับไหมขยับแต่น้ำขยับเท่ากับเวลาผมเดินธรรมดาไหมไม่เท่านะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ฝึกนะครับผมที่ค่อนข้างดีเลยโอเคเดี๋ยวมาลองของจริงกัน จะเดินช้าๆก่อนนะครับจะได้เห็นว่าการเดินช้าๆจะเป็นยังไงแล้วก็มันจะมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับเดี๋ยวลองดูนะโอเคบรรจุกระสุน โอเคจากซองปืน ตอนนี้จะเอา speed เร็วขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับอาจจะมีการ reload ด้วยนะครับ โอเค อีกทีนะครับ อันนี้จะเอา speed เหมือนจริงเลยนะครับอาจจะยิงไม่กี่นัดเองเพราะจะเดินค่อนข้างเร็วนะครับ นะครับเวลาเดินเร็วพื้นที่ก็จะน้อยหน่อยก็จะยิงนัดได้น้อยหน่อยนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ก็มีไปประมาณ สองสาม นัดเอง ตอนนี้นะครับเราจะ เดินถอยหลังลองสังเกตดูว่าเวลาเราอยู่ใกล้ๆปั๊บเนี่ยเราจะยิงได้เร็วขึ้นยิ่งไปไกลเท่าไหร่นะครับผม เพื่อที่ยิงให้แม่นยำความช้ามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่าความเร็วมันก็จะลดลงนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก low ready แล้วกันนะครับ low ready ก็เดินถอยหลังไปด้วยยิงไปด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะมารวมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปข้างหน้ายิง ห้า นัด แล้วก็เดินถอยหลังยิง ห้า นัดเหมือนกันโดยการต่อเนื่องนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นการ เดินไปข้างหน้าแล้วเดินไปข้างหลังโดยการยิงปืนไปด้วยนะครับผม จำไว้ว่าเวลาเดินนะครับผม ร่างกายเราสำคัญที่สุดนะครับผมย่อตัวนิดนึงหัวเข่าย่อนะครับแล้วเท้าอย่าแบนนะครับผม เวลาเดินไปข้างหน้า ส้นเท้าปลายเท้าส้นเท้าปลายเท้าเวลากลับไปข้างหลังนะครับผมปลายเท้าส้นเท้าปลายเท้าส้นเท้าพยายามจะให้ตัวนิ่งที่สุดแล้วก็อย่าลืมว่าเวลาอยู่ที่บ้านก็ฝึกกับขวดน้ำได้นะครับพยายามจะถือขวดน้ำให้นิ่งที่สุดจริงๆแล้วนี่มันเป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะครับเกิดเราอยากจะเสิร์ฟ ถาดที่มีซุปหรือว่ามีน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ให้คุณพ่อคุณแม่เราหรือเพื่อนๆเรานะครับมันก็จะใช้วิชาเดียวกันเลยนะครับก็คือส้นเท้าปลายเท้าส้นเท้าปลายเท้านะครับผมตัวเราจะนิ่งแต่ข้างล่างเราขยับนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีที่เราจะยิงปืนระหว่างเดินไปข้างหน้าแล้วถอยไปข้างหลังได้นะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับเราจะสามารถที่จะยิงเร็วขึ้น แล้วก็เราจะก็สามารถที่จะเดินเร็วขึ้นเวลายิงแม่นๆได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการฝึก skill แบบ intermediate นะครับผมระดับกลางแล้วนะครับผมถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกด LIKE กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วถ้าใครอยากสนับสนุน team Tango นะครับผม social media link ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับผมโอเคทุกคนขอบคุณมากครับเจอกันคราวหน้าครับ Slow is smooth smooth is punani peace.